นี่เฮาก็มาพอบรรยากาศ
เนี่ยผมตู้ธนาคารอยู่เนาะ
บ้านๆเนาะครับ
อยู่
กำลังหนาวๆเย็นๆกันอยู่เนี่ยเนาะ โชว์กันนิดหน่อยก็บอกว่ากันเนาะ
สมาคม สมาคมที่เราสามัคคี
สมาคมขี้เหล้าสามัคคี ก็ดูอะครับ
เทหา
โอ
ถ้าเป็นมืดไง้
ยมีไข่ฟองนี่
เที่ยงมันจะไหน
มืดจะเลย
เฮ้ยบ่ต้องลบหน้าลบตา เออ
พอมันหวาน
เอาละ
เย็น
อันนั้น อันนั้นพี่สาวผมครับเริ่มเยงหน้าละ
เรื่องนี้อะไร
ลงไปนอนไหน
ไม่ลงมาแวะพี่
หมวก เมาขนาด เมาเมา แต่มีคนบอก
อันนี้มันต้มแบบหนาวนะ
ผมว่ามีรับมีรับอีกเรื่องเลย คน คนตรงเป็นน้อยอ่ะคนคิด
ดู บรรยากาศดูหน้าตาแต่ละคน
คน เด่นบนเนี่ยสู้นั่งมาแล้วนั่ง
โอ้ยเนาะ
บุญเนี่ยเป็นไงบุญเนี่ย
โอเคครับผมก็ค่อย กลับมาเจอกันใหม่ใน
เป็นงูชกตายอ่ะ
คลิปหน้าเด้อครับ <laughs> พอหมู่น้องๆเขา จักโบกจักโบกกันอยู่ <laughs> โอเคครับผม